สวัสดีครับทนายณัฐนะครับ ตำรวจขอค้นตัว เราถ่ายภาพบันทึกวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานได้หรือไม่ คลิปนี้จะมีคำตอบ ตามปวิอาญามาตรา 93 นะเขาวางหลักเอาไว้ก่อนว่า ตำรวจหรือพนักงานฝ่ายปกครอง พนักงานฝ่ายปกครองก็เช่น พวกผู้ใหญ่บ้านกำนันนะ ปลัดอำเภอนายอำเภอ พวกนี้เป็นพนักงานฝ่ายปกครอง จะค้นตัวบุคคลใด ในที่สาธารณสถานไม่ได้ ที่สาธารณสถานก็คือที่ที่บุคคลทั่วไปมีความชอบธรรมเข้าไปได้ มีสิทธิ์เข้าไปได้นะครับ เช่น ถนนหนทางที่เราขับรถที่เราเดินไปมา หรือร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ ห้างสรรพสินค้าที่เปิดให้บริการนะ เราเข้าไปซื้อเราเข้าไปใช้บริการ อันนี้ยังเป็นที่สาธารณสถาน แต่ถ้าเขาปิดบริการแล้ว อันนี้เป็นที่ละโหฐานเป็นที่ส่วนบุคคลนะ ทีนี้ที่ละโหฐานละคืออะไร ที่ละโหฐานก็คือ ที่ส่วนบุคคลที่คนทั่วไปเข้าไปไม่ได้นะ เช่นบ้านเราอย่างเงี้ยอาณาเขตบ้านเราอย่างเงี้ยนะ เราไม่ยินยอมเราไม่อนุญาต คุณเข้ามาก็คือบุกรุก กลางวันก็คือบุกรุกธรรมดากลางคืนก็คือบุกรุกในเวลากลางคืน พอเข้าใจนะครับ ทีนี้กฎหมายมันก็มีข้อยกเว้นว่า ถ้ามีเหตุอันควรสงสัย หรือมีพฤติการแวดล้อมสงสัยน่าสงสัยเนี่ย แบบนี้ตำรวจขอค้นตัวได้ นะ แล้วอะไรล่ะครับ ทนายณัฐเหตุอันควรสงสัย เหตุอันควรสงสัยก็คือว่าผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพ อยู่ในซอยเปี่ยวครับ คุณใส่หมวกกันน็อก คุณใส่ไอ้โม่ง ทำลับๆล่อๆหรือนั่งอยู่บนมอไซค์หรือขับรถมอไซค์เวียนไปเวียนมาอย่างเงี้ย สายตรวจมาเห็น อันนี้มันก็เป็นเหตุอันควรสงสัยอย่างหนึ่ง หรือขณะตรวจค้นนะครับตำรวจตั้งด่าน หรือตำรวจไปเห็นคุณเนี่ยระยะ 5 เมตรหรือ 10 เมตร คุณทำตาล็อกแรกแล้ววิ่งหนีตำรวจ อันนี้มันก็ต้องมีเหตุอันควรสงสัยครับ คนดีที่ไหนครับ เห็นตำรวจเห็นนายแล้วจะวิ่งหนีล่ะ เขาต้องสู้สิครับ เขาก็ต้องประชันตัวสิครับ เขาต้องประชันหน้ากันสิครับ ถูกไหม อันนี้คือหลักการ common sense ทั่วๆไปเลย ทีนี้ต่อมาว่า อ้าว แล้วถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ และตำรวจมาขอตรวจค้นตัวอย่างนี้ เรามีสิทธิ์ปฏิเสธไหม เรามีสิทธิ์ปฏิเสธครับ ไม่ให้ตรวจค้นตัว นะ แต่ถ้าเขายังดื้อรั้น เขายังดื้อดันนะ ใช้อำนาจเกินขอบเขตหน้าที่ เมื่อเราเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเขายังขอตรวจค้นตัวอย่างเงี้ย ยกโทรศัพท์ขึ้นมาครับ บันทึกภาพอัดวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐาน ให้ตำรวจหรือพนักงานฝ่ายปกครอง แสดงความบริสุทธิ์ใจ แสดงบัตรตำรวจ นะบัตรเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง ถลกแขนเสื้อถลกกางเกงกระเป๋าเนี่ยมียาไหมผมป้องกันการยัดยาไง ถ้าคุณบริสุทธิ์คุณก็แสดงความบริสุทธิ์ใจให้ผมดูก่อน ผมจึงให้ตรวจค้น หรือถ้าเขายังดื้อรั้นอีกครับ คุณร้องเอะอะโวยวายเลยครับนะ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยถ่ายบันทึกภาพบันทึกวิดีโอด้วยครับตำรวจตรวจค้นตัวผมนะชาวบ้านอยู่ใกล้ๆอะครับคุณอย่างเงียบนะครับนะคุณอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเขามากัน 4-5 คนอย่างเงี้ย นะ เอะอะโวยวายขอความช่วยเหลือก่อนเลยครับบันทึกภาพบันทึกวิดีโอเก็บไว้ผมเป็นหลักฐานด้วยครับผมไม่ยินยอมให้ตรวจค้นแต่เขาขอตรวจค้นนะ นี่เก็บไว้เป็นหลักฐานได้ครับนะ ถ้าหลังจากนี้แล้วเขาตรวจค้นแล้ว เขาไม่เจอยาไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายไม่มีวัตถุผิดกฎหมายได้มามีไว้ใช้ครอบครองในผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคุณคือผู้บริสุทธิ์ ตำรวจโดยปกติจึงต้องทำบันทึกการตรวจค้นเก็บไว้ให้เราเป็นหลักฐานลงว่าใครตรวจค้นเรา ตรวจค้นแล้วไม่พบอะไรบ้างต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับนี่คือการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายนะ ทีนี้ ถ้าปรากฏว่าเขาใช้อำนาจเกินขอบเขตหน้าที่ คุณสามารถแจ้งความ157หรือกักขังหน่วงเหนี่ยว309ได้หรือไปร้องเรียนกับปปท.นะครับ นะหรือไม่ก็ไปแจ้งความกับโรงพักอื่นนะ อาจจะได้รับความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นครับนะผมฝากไว้ด้วยครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ฎีกาครับ 3798/2564 อันนี้เป็นฎีกาที่วางหลักเลยว่าสามารถบันทึกภาพบันทึกวิดีโอได้แต่จะต้องไม่เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจฝากไว้ด้วยครับ